กฎแห่งกรรมเรื่องที่สองร้อยยี่สิบการสัมมนาชุดกฎแห่งกรรม เมื่อได้อ่านบทความซึ่งกล่าวถึงการวิจารณ์วรรณกรรมพระพุทธศาสนาแบบชาวบ้าน ในชุดกฎแห่งกรรมในวารสารธรรมศาสตร์ การสัมมนาเป็นข้อเขียนของคณะสังคมศาสตร์นักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลผู้หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หนังสือเล่มนี้ได้รับความกรุณาจากท่านอาจารย์ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือยิ่งส่งมาให้ ข้าพเจ้าคิดว่า ท่านที่ยังไม่ทราบจุดประสงค์ของการที่ข้าพเจ้าเขียนหนังสือชุดกฎแห่งกรรมนี้ขึ้น คงคิดว่าต้องมีจุดประสงค์อะไรสักอย่างเพราะคนเราในยุคนี้ยังเห็นแก่ตัว หลงคิดว่าทุกคนจะทำอะไรจะต้องหวังสิ่งตอบแทนทุกอย่าง คนเราส่วนมากเมื่อนึกถึงงานแล้วต้องได้เงินเป็นเครื่องตอบแทน ฉะนั้นในปัจจุบันนี้ เงินจึงทำให้คนส่วนมากคิดไปในทางชั่ว มากกว่าคิดไปในทางดี เพราะบางคนไม่สนใจว่าจะได้มาโดยสุจริตหรือทุจริต ศีลธรรมไม่มี ความซื่อสัตย์สุจริตหายาก มีมากแต่คนเห็นแก่ตัวการโกงกินตลอดการปล้นจี้ฆ่าก็มาจากคำว่าเงินตัวเดียว ทำให้มนุษย์ตายลงปีละมากมาย ทั้งติดคุกติดตารางก็มีไม่น้อย เกิดมีจิตใจโลภหลงความเหี้ยมโหดดุร้ายเกิดขึ้นมาจะทำอะไรก็ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวภายหลัง เราเห็นแก่เงินตัวเดียว นอกนั้นผิดหรือถูกชั่วหรือดีไม่รับรู้อะไรหมด แต่ทำอะไรลงไปแล้วพอรู้สึกตัวเมื่อผลกรรมตามทันก็สายเกินแก้เสียแล้ว นี่เป็นต้นเหตุอันหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้เขียนชุดกฎแห่งกรรม ขึ้นโดยไม่ได้สนใจสิ่งตอบแทน ขอเพียงให้เยาวชน ส่วนรวม รู้ดีรู้ชั่วเท่านั้น ฉะนั้นการที่ข้าพเจ้าได้นำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทั้งที่เป็นประสบการณ์ของตัวเองและเกิดขึ้นกับผู้อื่น นำมาเขียนในหนังสือชุดกฎแห่งกรรม หรือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั้น เพราะคิดว่าความจริงที่เกิดขึ้นนั้น มีเหตุผลมีหลักฐานสามารถที่จะพิสูจน์ได้ในปัจจุบัน เป็นแต่ชี้ให้เห็นศีลธรรมในมนุษย์เป็นเบื้องต้น ไม่ใช่เป็นการสอนศาสนา ข้าพเจ้าเคยพูดว่าตัวเองไม่มีความรู้ในทางพระพุทธศาสนาพอที่จะสอนผู้ใดได้ ยังเป็นผู้เล่าเรียนศึกษาหรือเริ่มต้นเมื่ออายุมาก ไม่เคยพูดหรือเคยเขียนไว้ในที่ใดว่า กฎแห่งกรรมนั้นเป็นหัวใจของพระศาสนาหนึ่งศาสนาใด โดยเฉพาะท่านที่เคยติดตามอ่านหนังสือชุดกฎแห่งกรรมตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ คงจะรู้ดี ข้าพเจ้าไม่สนใจว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เพราะตัวเองรู้ดี การจะให้ผู้ใดที่ไม่เคยมีประสบการณ์รู้และเชื่อเช่นเดียวกันทุกคนนั้นย่อมทำได้ยาก ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอย้ำอีกครั้ง การเขียนหนังสือชุดกฎแห่งกรรมขึ้นโดยนำความจริงซึ่งเป็นของไม่ตาย ไม่ใช่สอนศาสนา ไม่ใช่สอนให้คนไปนิพพาน เพียงเอาเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเป็นตัวอย่างเขียนขึ้น อะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็บอกว่าเกิดขึ้นกับตัว อะไรที่เกิดกับผู้อื่นก็บอกว่าเกิดขึ้นกับผู้อื่น ไม่ใช่สอนศาสนาเพียงแต่เปรียบเทียบให้ท่านเห็นเท่านั้น ท่านจะเห็นได้ว่ากฎแห่งกรรมไม่มีคำบาลีเป็นวรรคเป็นตอน อ้างอิงหลักคัมภีร์จากตอนไหนตอนหนึ่งมาเป็นเหตุผลเพื่อให้คนเชื่อ หนังสือที่ข้าพเจ้าเขียนนั้นคำบาลีหายากเพราะไม่ใช่หนังสือสอนพระพุทธศาสนา เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วทุกศาสนาอ่านได้ มีชาวมุสลิมติดตามอ่านมากมีผู้ถามชาวมุสลิมที่สนใจอ่านหนังสือกฎแห่งกรรมว่า ทำไมท่านชอบอ่านหนังสือชุดกฎแห่งกรรม ไม่ผิดหลักศาสนาอิสลามหรือ ท่านผู้นั้นตอบว่าหนังสือชุดนี้ไม่ใช่หนังสือสอนศาสนา เป็นหนังสือเล่าเรื่องความจริงที่เกิดขึ้นแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีของทุกศาสนาทุกคนควรอ่าน เมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี้ มีอาจารย์ท่านหนึ่งบ้านอยู่ทางฝั่งธนบุรี พูดมาทางโทรศัพท์ถามถึงที่อยู่เลขที่บ้านและตรอกซอย ข้าพเจ้าถามท่านว่ามีเรื่องอะไรกรุณาพูดทางโทรศัพท์ก็ได้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ท่านอยู่ถึงฝั่งธนเวลานี้การจราจรไม่สะดวกรถติดเสียเวลามากกว่าจะมาถึงข้าพเจ้าได้รับคำตอบจากท่านว่ามีชาวต่างประเทศคู่หนึ่งแวะมาเมืองไทยอยากให้ท่านมารู้จักผู้เขียนกฎแห่งกรรม อยากรู้จักตัวและสนทนาด้วยเพราะรู้สึกว่าเขาสนใจมาก ข้าพเจ้ารู้สึกไม่สบายใจ เพราะรู้ตัวดีว่ามีความรู้ในเรื่องพุทธศาสนาอย่างงูงูปลาปลา จึงเรียนบอกไปว่า โปรดกรุณาอย่าพามาหาผมเลย หากเขาถามผมถึงศาสนาพุทธแสดงว่าเขาสนใจเขาคงมีความรู้ดีกว่าผมมาก ถ้าเขาถามอะไรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เมื่อผมตอบไม่ได้ ผมก็ห้าแต้มผมจะกลายเป็นตัวตลกให้เขาหัวเราะ ผมจะเสียหน้า แต่ไม่ใช่ผมเสียหน้าคนเดียวอาจารย์ผู้ที่พามาหาผมก็จะเสียหน้าไปด้วย ทางที่ดีท่านจงพาชาวต่างประเทศที่มีความสามารถพอจะอธิบายปัญหาที่เขาถามให้เข้าใจได้ง่ายก็จะได้ประโยชน์แต่สำหรับผมนั้นโง่ในทางศาสนายังต้องศึกษาอีกมาก ครั้งนั้นข้าพเจ้าก็หลุดพ้นการขายหน้าไปได้ เพราะพูดความจริง การที่ข้าพเจ้าเขียนหนังสือชุดกฎแห่งกรรมนี้โปรดอย่าคิดว่าข้าพเจ้าสอนให้คนเชื่อว่ากฎแห่งกรรมเป็นหลักศาสนาเลย และโปรดอย่านำเอาข้อความที่ข้าพเจ้าเขียนในชุดกฎแห่งกรรมไปเปรียบกับพระผู้ใหญ่ ที่ท่านมีชื่อ มีผู้คนยกย่องนับถือทั่วประเทศ เหมือนเอาก้อนหินที่ไร้ค่าไปเปรียบกับก้อนเพชรอันสูงค่าให้ท่านมัวหมองไปเปล่าๆการที่ชั้นปัญญาชนมีการสัมมนาก็นับว่าให้เกียรติอันสูงอยู่แล้ว เท่าที่ข้าพเจ้าเขียนมาแล้วไม่ได้คิดว่าการสอนศาสนาด้วยชุดกฎแห่งกรรม ท่านที่เข้าใจผิดโปรดเข้าใจให้ถูกเสียด้วย ที่แล้วแล้วมาเขียนจากความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว บางเรื่องก็เข้าหลักพระศาสนา บางเรื่องก็ไม่เข้าเพราะข้าพเจ้าถือว่าความจริงเป็นของไม่ตาย แต่ต่อไปนี้ยังไม่แน่หากว่าข้าพเจ้าศึกษาจนสามารถเข้าถึงหลักธรรมถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา เวลานั้นข้าพเจ้าอาจเขียนเรื่องการปฏิบัติธรรมง่ายๆ ในหลักพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องแท้จริงมีเหตุผล ปฏิบัติแล้วเกิดความสุขสงบทางใจ ดับความเดือดร้อนทั้งปวงได้ ข้าพเจ้ากำลังศึกษาเรียนรู้ในปัจจุบัน เพื่อหวังผลในอนาคต จะได้นำมาเขียนเป็นประโยชน์ส่วนรวม แต่อนาคตที่ข้าพเจ้าฝันนั้นเวลายังอยู่ไกล เพราะรู้ตัวเองยังอยู่ห่างไกลจากความสว่างของธรรม เวลาได้พาชีวิตได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วประเดี๋ยววันประเดี๋ยวเดือนประเดี๋ยวปี อายุได้เข้าใกล้จุดจบไปทุกที ความคิดความหวังของข้าพเจ้าที่จะศึกษาหาความรู้ในหลักธรรมะ ฝึกให้ถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาเพื่อกำจัดความโง่ของตัวข้าพเจ้าให้สิ้นไป แต่ความหวังก็คงเป็นแต่เพียงความฝันที่เลือนราง ยังไม่เห็นแสงสว่างกระจ่างแจ้งก็จะถึงจุดจบเสียก่อน แต่มนุษย์เราทุกคนเมื่อยังมีลมหายใจตราบใด ก็ยังไม่สิ้นความหวังตราบนั้น การที่ข้าพเจ้าเขียนข้อความนี้ขึ้นก็เพื่อจะให้ท่านได้เข้าใจผิดได้เข้าใจได้ถูกว่า ชุดกฎแห่งกรรมไม่ใช่สอนศาสนาหรือเป็นหัวใจพระพุทธศาสนาโปรดเข้าใจให้ถูก ขอให้ท่านทราบว่ากฎแห่งกรรมเขียนขึ้นจากความจริงที่เกิดขึ้นแล้วกำลังจะผ่านไปเป็นอดีตความจริงเป็นของไม่ตาย เวลานี้ขอให้ชาวพุทธทั้งหลายมาร่วมใจช่วยกันป้องกันระวังพวกมารศาสนามาในรูปแบบต่างๆตัวอย่างประเทศใกล้เคียงที่ถูกทำลายลงสิ้นแล้ว ท่านยังจะเชื่ออีกหรือว่าคอมมิวนิสต์เข้ามาศาสนาอยู่ได้ หากชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่มีแล้ว เราจะอยู่ไปทำไมในเมืองนรก จงอย่าประมาทขาดสติพิจารณาด้วยเหตุผลพระพุทธศาสนาเป็นสวรรค์ของเรา หากสูญสิ้นไป จากชาติไทยแล้วศาสนาพุทธจะไปอยู่ในดินแดนใดในโลก